สวัสดีครับแม่ครัวมน
สวัสดีจ้า มาพี่น้องคะมาตำกุ้งสดนำกันมื้อนี้ ตำแตงญี่ปุ่นกุ้งสดพี่น้องค่ะบู๊ย สุดยอด
<laughs>
ตำแตงญี่ปุ่นเด้อ
ครับ
คนลาวจะกินของญี่ปุ่น
ตำกระเทียมของพี่เข้าไประวังกระเด็นเข้าตา พี่น้องน้ำเด้อแม่เด้อ
จ้า
<laughs> เอาพี่น้อง แกงนัวเข้าไป เอาพี่น้อง เกลือเลียนลงไป เกลือเลียนนี่ขาดบ่ได้ดอกพี่น้อง นั่นกินบ่กินจังไดก็ต้องใส่เพราะว่าเอาความส้มของมะเขืออันนี้มันสิแซ่บนะแม่เนาะ
ความสวยงาม
เอามันแซ่บแล้วนี่บ่มาแต่สวยงาม อันเปรี้ยวของเกลือเลน
ก็ไม่เห็นกิน
บ่เอาน้ำส้มความเปรี้ยวของเขาอะนะ มันเป็นสูตรไหม คือยังปลาแดกเคียงข้างตำบักหุ่งไงล่ะตำบักหุ่งบ่มีปลาแดกกินได้บ่คนแม่นบ่ล่ะกินได้ก็บ่แซ่บ ก็คือตำบักหุ่งก็ขาดเกลือเลนบ่ได้เฮียน ปลาแดก จวด สามฝาสไตล์เฮา ขอสองฝา
ใส่ซ้ำมือเดียวจะกินไม่ได้
<laughs> น้ำปลาตาทิพรสฝาขาว
ใส่อีกกันนะ ถ้าบ่นัวปลาแดกมันบ่แซ่บได้ตำตำ
ว่าตัว
กุ้งสด
จวด
ตำกุ้งสด
ใส่ แถมด้วยแซลมอนจักหน่อย แซลมอนเอามาสร้างสีสัน
เฮ้
โอเคครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ยอดบ่พี่น้อง อ่ะบัดนี้เฮาจัดแต่งหน้าตาจนทั่วบัดพี่น้อง มาพี่น้องเป็นไดฉากหลังบ่าวเพชรมื้อนี้ครับผมบรรยากาศพูนไกลๆเห็นรถควายพี่น้องเห็นว่าเขาเจ้าเลี้ยงควายเป็นไดพี่น้องบรรยากาศ
เขาเรียกควาย
ควาย <laughs> เป็นไดพี่น้องบรรยากาศทั้งหลังเฮามื้อนี้มาพี่น้องร่มเย็นสบายๆเลยมาจัดกันเลยครับผมตำกุ้งสด นี่พี่น้องเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยผักบุ้งสดๆกระเฉดน้ำบักพริกอันหวานเฮายังยั่งอยู่ตำกุ้งสดพี่น้อง เฮ้ยจัดเต็มเลยวันนี้จัดเต็มพี่น้องบวกกับมีลูกชิ้นจัมโบ้ของอันน้องม่นน้ำเด้อพี่น้องเด้อน้ำจิ้มรสเด็ดครับผมนี่มาเลยครับผม เมาร้ายยายห่าง มาพี่น้องบาทนี้ <laughs> เรียบร้อย มองนางผู้อึดเฮาพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมาพี่น้องเฮามันแซ่บๆนัวๆน้ำกันปลาแดกนัวๆครับผม
เจ้าคือมักโพดโพมักโมมักแตงพี่น้องพี่น้อง
<laughs> เพื่อพี่น้องพี่น้อง
ที่เขา
เพื่อพี่น้องสาวม่วนก็เต็มร้อยครับผม
เบิ่งแน่ลูกชิ้นข่อยแม่
ไหน ที่มึงดูก่อนเนี่ย
กินมาเนี่ย ป้านั่งกินอยู่นี่ก็คือเสียลมณ์ดีดอกพี่น้อง
โอ้มันเย็นดีเด้
อากาศดีค่ะ
ครับ
มาค่ะบัดนี้ลุย
ลุยพี่น้อง
มาแต่มาแตงมาแตง
เอากุ้งกับกรอบกรอบ
พี่น้องก็ขอกินลูกใหญ่ๆ
นี่สดๆกันเลย
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบ มันผสมน้ำมิ่มเลยพี่น้องค่ะ เหนียวหนึบ
หวานด้วย
ผักกะหล่ำ
ครับ
อร่อย
พี่น้อง
แตงนี่อร่อย
ลองใส่สองดู
ลูกชิ้นกับซิมี่ลูกชิ้นหมูนะพี่น้องค่ะ มีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นสาหร่ายหมู มีสาหร่ายน้ำ
ฉันบินสูงมากเพื่อป้องกันทางอากาศ ดูสิ นั่นเฮลิคอปเตอร์ขนส่ง
ยอด
ทำอะไรอยู่
ดูข่อยกับเบิ่ง
สบายดีไหม
อันนี้เขาเอิ้นแท็บเล็ตเป็นข้างหลัง
เป็นการ์ตูนสอนเด็ก
ไกลหรือไกล
เขาก็จะสอนภาษาอังกฤษไปด้วยเขาก็จะแปลให้ฟัง อันนี้มันหมายความว่าอันนี้อันนี้มันคืออันนี้
มันเป็นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่เนี่ย
หมูสาหร่าย อย่าเอาบลูกแม่เอาให้
นายป้องกันอะไรอยู่ สวัสดี
มาเอานี่ไปให้มะนาวก่อนเด้อพี่น้องกินเบิดอันในมือเพิ่น เอาลูกมา เอาหน่อย เอาหน่อยนะ เอามามันนี่ กินหมดแล้วเหรอหมูอ่ะ
และฉันให้ความช่วยเหลือกับทุกคน
เอาพี่น้องมา
ตักเลย
พี่น้องทั่วโลก ทั้งไทยทั้งลาวเฮา
เด็กๆดูนั่น นั่นคือยานพาหนะชนิดไหนทายถูกไหม
รถจี๊ป มีกุ้งเบิดท้องโต
วันน่ะ
นั่นคือรถสะเทินน้ำ
นางกำลังเริ่มใหญ่ขึ้นกินเก่ง
ดีมากเลย เข้ามาแล้ว
กินหนังได้ใหญ่ไว้
กินแต่ไม่กินข้าว
บนทุกพื้นผิวและไปในที่ที่มีอุปสรรค ดูตรงนั้นสิเด็กๆ รถจี๊ปมาแล้ว สวัสดี
น้ำจิ้มลูกชิ้นอร่อย
เดี๋ยวเรียน
สามารถขับได้บนถนนขรุขระไม่ว่าจะสูงหรือลึกก็ไม่มีปัญหา เด็กๆ หวังว่าวันนี้เธอคงสนุกในค่ายทหาร บ๊ายบาย ฉันต้องไปแล้ว
กุ้งไปอยู่ใช้กันเลยกินพี่น้อง
อืม
ราคาก็บ่ได้แพงเกินกันเท่ากัน260 240
เมื่อเขาเจ้านำไปขายทุกจังหวัดเนาะ
แต่มันบ่ซื้อหลายมันซื้อทีละครึ่งโลพี่น้อง
เคราะห์กันเถอะบ๊อบจะเป็น
แค่ละ100 กว่าบาท
เองแล้วจะสนุกสนานบนรถไฟอวกาศไปชมดาวเคราะห์กันเถอะบ๊อบจะเป็นไกด์ให้เองแล้วจะสนุกสนานบนรถไฟอวกาศ
กินยังไงแจ่มนะ อืม
Yes
เอามาต่างสีสัน
แต่มันอร่อยเนาะ
อืม
เธอเห็นดาวพุธหรือเปล่ามัน
กินลูกชิ้นเนื้อได้ป่ะ
อาทิตย์ที่นั่นคงร้อนน่าดูเราไม่อยากโดนเผาไหม้
ไม่ละ20 บาท
แน่นอนเราจะไม่เข้าไปใกล้พวกเรามานั่งอาบแดดตั้งแต่หัวจด
ขออยากสดด้วยพี่น้อง มันจะได้กินน้ำมานำ อืม
ดูสินั่นคือดาวศุกร์ถูกเมฆปกคลุมไปทั่วไม่มีใคร
ผักมันบอกเลยมาเป็นถาด อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง
สวัสดี มีใครอยู่
แต่ว่าบักแตงอันนี้ก็แซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บดีล่ะ
แซ่บเลยครับ
หมักน้ำอยู่
แม่นอยู่
ใส่อยู่พวกเราไป
มันกรอบนะเนี่ยครับ
เธอไปตามเส้นทางดาวเคราะห์ อะไรสีฟ้าน่ารักจังพวกเรารู้นั่นคือโลกใช่แล้วเราเห็นทะเลและพื้น
บ้านเฮาเขาสิปลูกได้บ่เนาะ
เราอาศัยอยู่ที่
เอานี่แม่
นี่มันมีอากาศให้หายใจ
แล้วแต่พื้นที่
อากาศไม่ร้อนเกินไปและไม่เหน็บหนาวเช่นกัน
<laughs> สุดยอดต่ำก็ตึกเลย
เธอทายถูกไหมนั่นอะไรมันคือดาวเคราะห์สีแดง
กินลูกชิ้นสาหร่าย
เข้าไปดูใกล้ๆฉันว่ามันต้องสวย
โอ้ยเสียงหลุงข่อยงำหมด
เพราะดวงที่สี่อยู่ถัดไปทางขวามือเธอรู้ไหมเรียกว่าอะไรมันชื่อว่าดาวอังคาร
นั่งเล่นอยู่หลังบ้านนี่ดีพี่น้องมันบ่ฮ้อน
กินลูกชิ้นแทนเขา อันเจ็บท้อง
อร่อยอยู่ จิ้มจิ้ม
ได้ไหมน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มแซ่บมากเลย
มีน้ำมิ่มน้ำมันจิ้ม น้ำจิ้มมัน เราไปใส่น้ำมิ่มน้ำ
ด้วยเปิดเพลงมาเนี่ย
มาละน้อย ลืมข้าว เราจะเข้าในคลิปเลย
ว่าก็ลืมเลยเนี่ย ลืมข้าว
โฆษณา โฆษณา
หลายอย่างหลายจนลืมกินทำไมครับ
จ้ะ หลายโพดโพ
ดูสิมันช่างสวยงาม มันมีวงแหวนรอบตัว ชื่อของเขาคือดาวเสาร์ ไปดูรอบๆ กันเถอะ
คนขึ้นมา
โอ้ นั่นวงแหวนมากมาย มันคือผลึกน้ำแข็ง อยู่ที่นี่ มันคงไม่ดีแน่นอน
เด้อ คนแซลมอนขึ้นมา พูดว่า
ข้างหน้านั้นดาวมฤตยู มีสีฟ้าเขียวเรืองแสง ทำไมไม่เห็นข้างใน
อร่อย
อร่อย
อร่อยไหมพ่อ
ใช่ อร่อยมาก
สวัสดี มีใครซ่อนอยู่ข้างในไหม
เอาเลย
ฉันเห็นสีฟ้าสวยงาม มันเรียกว่าน้ำแข็งยักษ์
กินบ่เบื่อก็เป็นตำแหละนั่นแม่เนาะ
เธอเห็นดาวเคราะห์แล้วทั้งหมด แต่ยังมีอีกมากมาย สิ่งที่เห็นอยู่ที่นี่
ครับ
คราวหน้าจะพาไป
ตอนย่างมาแรกๆ แล้ว ลมดีๆ เด้ บัดมากินบ่มีลมเด้พี่น้องบัดนี้
ได้มาแล้ว
สนุกสนาน
มาลม ลมทอหนาแล้ว
อันนี้แก้เจ็บท้อง
เธอรู้จักเพลงสัตว์ ABC ไหม
ครับ
มาร้องไปกับรถไฟบ๊อบกัน
ไม่เอา ว้าวว้าว
A alligator จระเข้ มันตัวใหญ่และสีเขียว B butterfly ผีเสื้อ เธอสวยงามเหมือนราชินี C caterpillar ตัวหนอน O มันคลานอย่างเชื่องช้า
คำสุดท้ายพี่น้องมัน
Dog สุนัข ดูเขาใช้เท้ากระโดด
ขออนุญาตจับมือเด้อพี่น้อง คำสุดท้ายแล้วแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณการติดตามการรับชม ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องมีให้ มีหยังผิดพลาดไป คันบ่สะอาดหูสะอาดตาขอโทษด้วยพี่น้อง เพื่อความบันเทิง
F F frog กบ
บายบายค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ลุกกันเด้อค่ะ ลุกกันเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ